เหตุกราดยิงโคราช ห้างสรรพสินค้าเทอร์มินอล21 วันนี้ผมจะพาไปย้อนรอยเหตุการณ์ที่โลกต้องจดจำ คดีกราดยิงโคราชที่สร้างความสะเทือนขวัญและฆ่าชีวิตผู้บริสุทธิ์จำนวนมาก บทบาทของเจ้าหน้าที่ที่ต้องเผชิญหน้ากับความบ้าคลั่งของอาชญากรผู้ถืออาวุธสงคราม และการเข้าคลี่คลายสถานการณ์ที่ห้างสรรพสินค้า นี่คือปฏิบัติการที่แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญของตำรวจไทย พันตำรวจเอก ภูมินทร์ พุ่มพันธุ์ม่วง ยศในขณะนั้น ได้มีส่วนร่วมในการระงับเหตุ และเข้าร่วมปฏิบัติการกับหน่วยอื่น ๆ และผบ.ตร.ในภารกิจครั้งนี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามชมกันเลยครับ เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2563 ประเทศไทยต้องเผชิญกับเหตุการณ์สุดช็อก จสอ.จักรพันธ์ ก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงผู้บังคับบัญชา และญาติจนเสียชีวิต ก่อนหลบหนีเข้ามาในตัวเมืองนครราชสีมา กราดยิงผู้คนตามรายทางอย่างบ้าคลั่ง ความหวาดกลัวปกคลุมทั่วเมือง เมื่อคนร้ายหลบหนีเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในห้างสรรพสินค้าเทอร์มินอล21 โคราช และจับผู้คนในห้างเป็นตัวประกัน สร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนทั่วประเทศ สถานการณ์เข้าขั้นวิกฤต พันตำรวจเอกภูมินทร์ พุ่มพันธุ์ม่วง รองผู้บังคับการปคมยศและตำแหน่งในขณะนั้น ได้เข้าร่วมปฏิบัติการกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษจากหลายหน่วยงาน ในการวางแผนเข้าทำการจับกุม และคลี่คลายสถานการณ์ ภารกิจนี้เต็มไปด้วยอุปสรรค เพราะคนร้ายเป็นทหาร มีความชำนาญการใช้อาวุธ และอาวุธที่ใช้ก็มีอานุภาพรุนแรง ยิ่งไปกว่านั้น คนร้ายยังหลบหนีอยู่ในห้างสรรพสินค้า ซึ่งมีตัวประกันจำนวนมากอยู่ภายใน ทำให้การเข้าคลี่คลายสถานการณ์เป็นไปอย่างยากลำบาก และต้องใช้ความระมัดระวังสูงสุด พลตำรวจตรี ภูมินทร์ได้มีส่วนร่วมในการระงับเหตุ เข้าช่วยเหลือตัวประกันให้ออกจากห้างได้อย่างปลอดภัย และร่วมกับทีมคลี่คลายสถานการณ์อย่างใกล้ชิด การปฏิบัติการดำเนินไปอย่างดุเดือด และตึงเครียดตลอดคืน และในที่สุด คนร้ายก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจวิสามัญเสียชีวิตลง เหตุการณ์กราดยิงครั้งนี้ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตรวม 31 คน รวมผู้ก่อเหตุ และบาดเจ็บ 58 คน ในจำนวนนี้บาดเจ็บสาหัส 5 คน นับเป็นคดีกราดยิงที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย นี่คือความสำเร็จที่แลกมาด้วยชีวิต และการทุ่มเทของเจ้าหน้าที่ และเป็นอีกครั้งที่พลตำรวจตรี ภูมินทร์ พุ่มพันธุ์ม่วง ได้มีส่วนร่วมสำคัญในการระงับเหตุ และช่วยเหลือตัวประกัน และร่วมคลี่คลายสถานการณ์อันตรายนี้ เพื่อปกป้องชีวิตประชาชนให้ปลอดภัย ความร่วมมือของทุกหน่วยงานคือหัวใจสำคัญของปฏิบัติการนี้